มวยคู่ค้ำของรายการศึกจารุเมืองครับจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับโดยประวิตรก้องท้องสมุทรหรือว่าโอตือจารุเมืองครับ มาดูวายุน้อยสอสง่าการช่างครับพบกับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรม กรรมการสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ126 ปอนด์นี้อยู่ที่ทางด้านของวายุน้อยครับ นาวาเอกมา127 ปอนด์ครับยก3ปล่อยตัวมาครับวายุน้อยต่อ 5-4 ครับก็ตื้นขึ้นมาเยอะ จับดีครับวายุน้อย ตีเข่าซ้ายครับนาวาเอกไล่ขาไว้ก่อน ลูกศิษย์ของเชฟบุญธรรมภาคโพนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชูวัฒนะสำหรับทางด้านของนาวาเอก แม่ฮุกซ้ายระวางแข้งขวาครับวายุน้อย คือชื่อมวยนี่อยู่ที่ทางด้านของวายุน้อยแน่นอนนะครับ เจอเกรดดีๆมาเยอะกว่าครับเอาแทงเข่าซ้ายครับ ถีบ ยังไม่มีจังหวะโต้ด้วยแข้งครับนาวาเอกขยับขยับแม่เจอถีบทำลายจังหวะไว้อีก ขยับวางแข้งซ้ายครับนาวาเอกถีบซ้ายครับ เจอแข้งขวาของวายุน้อยครับจะเสียหลัก นี่ครับกลายเป็นสุดท้ายนี่ทางด้านของนาวาเอกนะครับเป็นฝ่ายเสียหลักซะเองครับ ขยับครับแทงเข่าซ้ายครับ โยกเข้าไปครับ แทงขวาครับนาวาเอก คือช่วงยาวกว่าครับต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้นะครับให้เกิดประโยชน์ครับ จับไม่ได้ครับ จับได้แต่ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับสมบูรณ์ ขยับเข้าหา เจอแข้งครับแทงเข่าซ้ายครับวายุน้อยตีขวาอัดเข้าไป โอ้ในขี้เกียจครับนาวาเอกนี่ยังไม่ยอมออกครับออกน้อยครับ รอจังหวะครับรอจังหวะอยู่ครับ อย่าบอกว่าขี้เกียจบอกว่ารอจังหวะดีกว่า กรรมการสมบูรณ์แยกออกมาเอาแข้งขวาไม่มีจังหวะอีกหมดยกที่3บางทีบางครั้งนี่จังหวะและโอกาสนี่ไม่ได้เดินเข้ามาหาคนนะครับ ต้องเสาะแสวงหาโอกาสเองครับ รอบ่อยๆนี่ เดี๋ยวจะตามไม่ทัน ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับ ราคาเสมอวายุน้อยนะครับ คือก็ดูทรงสวยแหละครับทางด้านของนาวาเอก ฟันศอกวายุน้อยเดินครับฟันศอกขวาครับนาวาเอก ตั้งแขนไว้ แข้งขวาครับ วายุน้อยชนแล้วครับตอนนี้ แข้งขวา เอา ขาอ่อนครับล้มลงไป เดินครับวายุน้อย โอ้แข้งขวาของนาวาเอกครับวางแข้งขวาไปอีกหนึ่ง ไล่ขาไว้กรรมการแยกออกมาครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมครับ วายุน้อยส.สง่าการช่างครับ นักชกจากลำปลายมาศบุรีรัมย์ครับ ไล่ขาไว้ครับนาวาเอกแม่แกไม่ยอมเปิดเกมก่อน ไม่ยอมเปิดเกมครับคือป้องกันแหละครับออกแนวป้องกันซะเยอะครับ เดินครับวายุน้อย แข้งขวาครับเนี่ยออกได้สวยครับออกได้สวย แล้วก็มาไล่ขาครับมาไล่ขาป้องกันเอาเด้งตีเข่าขวาครับวายุน้อย เด้งตีขวาครับ นาวาเอกสบช่องก็แทงขวาตามครับ พยายามรับให้แน่นแหละครับแล้วก็มีโต้สวยๆครับนาวาเอกเสียหลักเล็กน้อยวายุน้อยเดินต่อ แทงซ้ายฟันศอกขวา ตีขวามาครับวายุน้อยตีเข่าขวาครับเด้งตีให้ดูครับ เด้งตีให้ดูเจอซ้ายของนาวาเอก เดินต่อครับ พยายามเปิดเกมชนนะครับ แทงขวามาเด้งตีซ้าย ไล่ขาแทงขวาครับกรรมการแยก เปิดเกมครับ วายุน้อยส.สง่าการช่าง แข้งขวาครับนาวาเอก เอาละครับแบบเอาโดนจนได้ครับ หมดยก4ครับ หมดยก4ขึ้นยก5นี่นาวาเอกยังต่ออยู่ 3-1 นะครับ แม้มันจะดูขี้เกียจหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยืนมวยสวยทรงมวยดีครับ คือยืนแล้วมีราคาครับ ดูกันยาวๆครับ แข้งขวาครับนาวาเอก พลิกมาครับวายุน้อยตีเข่าซ้ายครับ เนี่ยครับ พยายามเปิดเกมนะครับทางด้านของวายุน้อยครับ นาวาเอกนี่ออกแนวป้องกันซะมากกว่านะครับในนี่ออกแนวป้องกันครับ วายุน้อยไม่สนครับ ชนแข้งขวาเตะไม่ขึ้น เอาละครับล้มลงไปหนึ่งแล้วล้มแผลลงไปหนึ่งแล้วครับ ลุยต่อครับวายุน้อย ขยับจะแทงเข่าไม่ได้ เนี่ยครับแกไล่ขาไว้อย่างเดียวครับคือไม่พยายามที่จะเปิดเกมชนคู่ต่อสู้ครับ ล็อกพยายามตตีครับก็ยกบังยกเบียดไว้แล้วก็เกี่ยวขาไว้ครับทางด้านของนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับ อังหมออยู่ข้างล่างครับก็บอกว่าออกซ้ายหน่อยออกซ้ายออกขวาหน่อยครับ ดึงมาตีเข่าซ้าย เสียบซ้ายครับวายุน้อยเสียงเชียร์ดังแล้วครับเสียงเชียร์ดังครับอ้าวแข้งขวาก็ไม่โดนอีกครับนาวาเอก วายุน้อยเดิน ขยับ วางแข้งขวาสวยครับเตะหลุดเจอแข้งขวาของวายุน้อยครับนาวาเอกอ้าววางขวามาครับ ตีเข่าซ้าย ดันเข้าเชือกตีเข่าขวาครับ ดันคืนครับทางด้านของวายุน้อยครับ คือถามว่าแหม่กัดฟันโต้เยอะๆหน่อยนี่ ไม่ต้องเหนื่อยครับนาวาเอกและจากนั้นก็ไม่เข้าครับ หมดยกสุดท้ายครับ ต่างคนต่างไม่เข้าครับก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ แม่ดูมามีชีวิตชีวาก็ตอนหมดยกนี่แหละครับ รอกรรมการครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับนี่แหละครับ มวยเปิดเกมมวยขยัน เรียกว่ามีวิสัยทัศน์ในการชกแหละครับวายุน้อยสอสง่าการช่างครับชนะไปด้วยคะแนน 49-48 นะครับเบียดแซงเอาชนะในยกสุดท้ายครับ นรินทร์ผ่องหิรัญณรงค์ธนจันทร์นะครับ แล้วก็ ทางด้านของจิรวัฒน์อินเอี่ยม ให้เสมอกันนะครับจิรวัฒน์อินเอี่ยม